เอาละ คุยให้ฟังว่า ความสุขของคน ความสุขของคนเนี่ยมันหาง่าย มันก็หายากเพราะไม่เข้าใจ ที่หายากเพราะว่าเราไม่เข้าใจว่า ความสุขมันได้มายังไง แล้วอะไรคือความสุขเห็นไหม เหมือนอย่างท่านบอกว่าความสุขจากการ มีปัจจัยสี่ใช้ คำว่าปัจจัยสี่นั้นท่านหมายถึง เสื้อผ้าเครื่องนุ่งห่ม อาหาร ที่อยู่อาศัยแล้วก็ยารักษาโรคนั่นปัจจัยสี่เรารู้จักกันดีแล้วแหละ แต่ว่า ความสุขถามว่าความสุขที่ได้จากปัจจัยสี่เนี่ยมันเป็นยังไง เป็นยังไงเห็นไหม ท่านมีพุทธภาษิตที่พระองค์ท่านตรัสว่า ตุถีสุขายาอิตรีตเรนะ สุขีตุถีสุขายาอิตรีตเรนะแปลว่า ความสันโดษด้วยปัจจัยตามมีตามได้ นำสุขมาให้ ความสันโดษด้วยปัจจัยตามมีตามได้นำสุขมาให้ ความสันโดษ ด้วยปัจจัย นั่นแหละปัจจัยตัวนั้นแหละที่พูดเมื่อกี้เนี่ยว่า หมายถึงปัจจัยสี่เสื้อผ้าเครื่องนุ่งห่มอาหารที่อยู่อาศัยยารักษาโรค ถ้าเรา สันโดษ สันโดษเป็นยังไงอีกอะ มันทำให้เรามีความสุข คือเสื้อผ้าอาภรณ์ อาหาร ที่อยู่อาศัยยารักษาโรค ถ้าเราเข้าใจว่าทั้งสี่อย่างเนี้ย เขาใช้เพื่ออะไร เขาใช้เพื่ออะไรเอาละมันมีหลายเหตุละหลายเหตุผลนะว่า เราใช้เสื้อผ้าอาภรณ์เพื่อ ใช่ไหมหลายคนก็มีหลายเหตุหลายปัจจัย หลายเหตุผลของตัวเองว่าที่เราต้องใส่เสื้อผ้าใช้เสื้อผ้าอย่างนั้นอย่างนี้เพราะเหตุผลอย่างนั้นอย่างนี้ ถูกต้อง ทุกคนมีเหตุผลของตัวเองหมดแหละ การใช้เสื้อผ้าอาภรณ์ในการนุ่งห่ม อย่าด้วยมุ่งหมายอะไรก็เป็นอีกเรื่องหนึ่ง แต่ว่า ถามว่า ถ้าเรามีเหตุผลมุ่งหมายว่า เรามีเสื้อผ้าอาภรณ์ ใส่ เพื่อ อย่างนั้นเพื่ออย่างนี้ถามว่าในขณะที่เราบอกว่าเพื่อเนี่ย มันมีความสุขไหมล่ะ มันมีความสุขไหมหลายคนมีความสุขเพราะเอาละไปงานนี้ต้องใส่ชุดอย่างนี้จึงจะถูกต้องเหมาะกาลเทศะ เขาเหมาะแก่กาลเทศะมาถึงว่า กาละแปลว่า เวลา สถานการณ์โอกาสว่างานนั้นคืองานอะไรเห็นไหมคำว่ากาละเห็นไหมกาละ คือช่วงเวลาว่านั้นเป็นงานอะไรเป็นเรื่องอะไร กาละเทศะก็คือสถานที่ กาละเทศะ คือแต่งกายให้มันเหมาะกับช่วงเวลาและสถานที่ สถานการณ์และสถานที่ เห็นไหมล่ะ เพราะนั้น ถ้าเราเข้าใจอย่างนี้รับรองว่า เราใช้ปัจจัยสี่ก็คือจากเสื้อผ้าอาภรณ์อย่างมีความสุขสุขใจ สุขใจเพราะหนึ่งละไปแล้วก็ไม่มีใครตำหนิเราเพราะเรา แต่งกายถูกต้องตามโอกาส ถูกต้องตามสถานที่อย่างเหมาะสม เห็นไหม นั่นแหละก็เรียกว่าความสุขที่เกิดจากการใช้ปัจจัยสี่มันเป็นความสันโดษ ความสันโดษนั้นหมายถึงความพึงพอใจว่าเราได้ทำถูกต้องแล้วตามกาลเทศะ แค่นั้น แต่ถ้าเราคำนึงถึงว่าเราใช้เสื้อผ้าอาภรณ์ เพื่ออย่างอื่น เพื่ออะไร เพื่อไป อวดกัน เพื่อไปใส่แล้วโอ๊ยมันดูดีเนาะเสื้อแบรนด์เนมเสื้อผ้าอาภรณ์เครื่องประดับแบรนด์เนมทั้งนั้น อะไรเหล่านี้ มันทำให้จิตใจเรามันไม่มีความสุขใช่ไหมล่ะ ไม่มีความสุข แต่งกายไปก็ไม่มีความสุขแต่บอกว่ามีความสุขที่จะได้ไปอวดเขาว่าเรา มีเสื้อผ้าอาภรณ์ราคาแพงๆไปอวดเขา ถามว่าความสุขตรงนั้นเนี่ย เขาเรียกความสุขที่เจือด้วยอามิตร คำว่าเจือด้วยอามิตร เพราะต้องการให้คนชื่นชมเรา แล้วก็ใจของเราก็เพื่อที่จะอวดนะไอ้คำว่าใจของเราที่จะอวดกับเพื่อให้คนชื่นชม ว่าเสื้อผ้าอาภรณ์เราราคาแพงดีนะเห็นไหม นั่นแหละเขาเรียกใจมันเป็นสุข ใจไม่เป็นสุขถ้าเกิดใครทักขึ้นมาสักคำหนึ่งเนี่ย โอ้วันนี้นะทำรวยนะใส่เสื้อผ้าของดีใช่นะเห็นไหม เป็นไงใจมันวูบเลย ประชดเราอีกแล้วเห็นไหมนี่ถ้าเกิดใครชมขึ้นมาเนี่ยโอ้ดีจังดีใจใหญ่เลยเห็นไหมมันเป็นอามิตร เขาเรียกว่าความสุขที่เกิดจากอามิตรอามิสสุข ต้องการได้รับคำชม แล้วก็ต้องการจะอวดอย่างนี้ มันไม่ใช่ความสุขแท้ มันไม่ใช่ความสุขที่แท้จริงเพราะฉะนั้นความสุขที่แท้จริงอย่างที่อาจารย์บอกว่า ตามนั้นแหละคือ เราใช้ปัจจัยสี่ใช้เสื้อผ้าอาภรณ์ด้วยเหตุผลเพื่อ ต้องถามตรงนั้น ถูกกาลเทศะแน่นอนเป็นความสุขแน่นอนเลยสุขใจเพราะฉะนั้นคำว่าความสันโดษก็คืออยู่ตรงนั้นความสันโดษคือ ทำทุกอย่างให้มันถูกต้องตามกาลเทศะและพึงพอใจว่าสิ่งนี้เราทำแล้วดีงามถูกต้องตามกาลเทศะ ไม่คิดอย่างอื่น นะนี่แหละท่านจะบอกว่าความสันโดษด้วยปัจจัยตามมีตามได้ นำสุขมาให้จะแพงจะถูกไม่เกี่ยวทั้งนั้นของแพงก็ทำให้สุขใจได้ถ้าเราไม่ไปติดกับอยากให้คนเขาชม อยากจะไปอวดถ้าไม่มีสิ่งนั้นเข้ามาในใจของเราแต่งกายยังไงก็ได้ ความสุขมันเกิดนั่นแหละท่านบอกว่าความสันโดษตามมีตามได้ นั่นคือสิ่งที่คำว่าสันโดษที่พระท่านบอกว่า ชีวิตของคฤหัสถ์ ควรตระหนักแล้วก็ เก็บไปคิดแล้วเราก็จะมีความสุขในทุกๆสถานการณ์ของเราเลยจะรวยจะจนไม่เกี่ยวทั้งนั้น รวยก็สุขได้จนก็สุขได้ถ้ามีคำนี้อยู่ในใจ นะในความคิดของเรา นี่ก็ฝากเป็นคำสอนที่พระองค์ท่านตรัสเอาไว้นะก็เพียงเท่านี้ก็เจริญพร